เป็นยังไงบ้างคะการเคลื่อนไหวเมื่อคืนนี้
ค่ะเมื่อคืนนะคะ ราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับตัวลดลงต่อนะคะเบรนท์เนี่ยลงไปแรงถึงหนึ่งเหรียญเจ็ดสิบแปดเซนต์นะคะ ปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเหรียญอีกสี่สิบหกเซนต์ส่วนเวสเท็กซัสนะคะ ลงไปเล็กน้อยลงไปหกสิบเซนต์ค่ะ แล้วก็ปิดอยู่ที่เก้าสิบสี่เหรียญยี่สิบเซนต์ค่ะ
อืมค่ะแนวโน้มของสัปดาห์หน้าสำหรับราคาน้ำมันดิบเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ปัจจัยที่เราจะต้องติดตามกันหลังจากนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็ดูแล้วแนวโน้มเนี่ยตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นขาลงต่อเนื่องนะคะ เราก็มีการปรับกรอบราคาน้ำมันใหม่นะคะ เรามองว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยตัวเบรนท์เนี่ยจะอยู่ที่กรอบหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยหกเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
ค่ะ
ส่วนเวสเท็กซัสเนี่ยก็ให้กรอบอยู่ที่เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยเหรียญนะคะ โดยที่ตลาดเนี่ยก็คงจับตาดูโดยมีวันนี้นะคะจะเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐนะคะ ว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยจะออกมาดีหรือเปล่านะคะ ซึ่งจะส่งผลต่อการตัดสินใจของทางเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ที่จะมีการประชุมในช่วงต้นเดือนธันวาคมว่าจะมีการปรับลดชะลอตัวมาตรการ คิว อี หรือเปล่านะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็คงต้องจับตาดูตัวประเด็นในเรื่องของสต็อกน้ำมันคงคลังของสหรัฐนะคะ ที่เป็นตัวที่กดดันราคาน้ำมันของตัวเวสเท็กซัสมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ว่าตัวสต็อกน้ำมันเนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงหรือยังนะคะ หลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะทีนี้ถ้ามาดูกันแล้วเนี่ยนะคะคุณธนพรมาสำราคาน้ำมันสำเร็จรูปเมื่อวานนี้ก็อยู่ในทิศทางที่สวนกันต่อนะคะอันนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ค่ะ ค่ะก็ที่เบนซินเมื่อคืนนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปสิบห้าเซนต์นะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้า
ค่ะ
สิบสองเหรียญนะคะสาเหตุก็มาจากตัวราคาน้ำมันเบนซินที่ตลาดสหรัฐเนี่ยในช่วงวันก่อนเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากนะคะที่เราเห็นตัวเลขสต็อกน้ำมันคงคงคลังของตัวเบนซินของสหรัฐเนี่ยที่มีการปรับตัวลดลงมากกว่าคาดนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยส่งผลต่อเนื่องมายังตลาดสิงคโปร์ให้ให้เมื่อคืนเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นไปค่ะ
ค่ะตัวเลขเศรษฐกิจจีนซึ่งประกาศออกมาเมื่อเช้านี้นะคะโดยเฉพาะยิ่งส่งออกที่ปรับตัวดีขึ้นเกินกว่าคาดเนี่ยมันจะมาส่งผลอะไรกับกับราคาน้ำมันบ้างไหมคะ
ค่ะปกติถ้าตัวเลขจีนออกมาดีนะคะ ก็จะส่งผลต่อราคาน้ำมันให้ปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เนื่องจากว่าก็ตลาดก็คงมองกันว่าการใช้น้ำมันของจีนเนี่ยก็น่าจะมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้บริโภคพลังงานอันดับหนึ่งของโลกนะคะ แล้วก็บริโภคน้ำมันเนี่ยเป็นอันดับสองของโลกค่ะ
อืม ค่ะอย่างนี้ราคาหน้าปั๊มเรามีสิทธิ์จะลงไหมคะเนี่ยหรือว่าต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆ ถ้าดูแล้วเนี่ยนะวันนี้นะคะ ค่าการตลาดของตัวกลุ่มเบนซินเนี่ยอยู่ประมาณสองบาทแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดีเซลเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่บาทเจ็ดสิบแล้ว
ค่ะ
นะคะ แล้วดูสถานการณ์ที่เรามองตอนนี้เนี่ยเราก็มองว่าราคาน้ำมันเนี่ยโอกาสที่จะปรับขึ้นในตลาดโลกเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะคะ เนื่องจากว่าภาพถ้าดูตามปัจจัยต่างๆแล้วเนี่ยออกมาเนี่ยน่าจะเป็นตัวกดดันราคาน้ำมัน
อืม
คือถ้าในเรื่องของลิเบียไม่ได้มีผลต่อตลาดมากนักนะคะ ไม่มีอะไรที่ออกมามากกว่านี้ ก็คิดว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะอยู่ในในในช่วงขาลง นะคะในช่วงระยะสั้นนี้นะคะก็มีความเป็นไปได้ว่าราคาหน้าปั๊มเนี่ยน่าจะมีโอกาสปรับลดลงในเร็วๆนี้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณธนพรนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราลุ้นกันมาหลายวันแล้วนะคะ เมื่อวานเลยเผลอไปเติมเต็มถัง
<laughs> เหมือนกันเลย แต่ว่ารออีกสักวันสองวันอาจจะมีข่าวดีนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าค่าการตลาดนั้นอยู่ในระดับสูง แล้วก็ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็มีการปรับตัวลดลงด้วยนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมายังมีความเห็นจากหลากหลายท่านเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในขณะนี้นะคะ ว่าจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ